ความสวยงามของเทศแห่งมังกรครับเขาบอกว่า อำนาจวาสนาและบารมี จงบังเกิดกับคู่บ่าวสาวและ ท่านเจ้าภาพพร้อมแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พญามังกรเลิงล่า น้อมกราบคารวะ อำนาจวาสนาจงบังเกิด เงินไหลกองทองไหลมาครับวันนี้ตัวอิ่มใจจัดเต็มครับ ทำอะไรก็รวยครับแม่นี่ครับแม่ กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผู้ใหญ่ใจดี กับผลงานการแสดงครับทีมงานของ ศิษย์เจ้าแม่กวงอิม วันนี้ชั้นนำครบการแสดงครับทางด้านการแสดง พญามังกรเลิงล่า นำพาความสุขความเจริญให้กับผู้บ่าวสาว อำนาจวาสนาและทรัพย์สินเงินทองจงบังเกิด พญามังกรลงมาร่วมเฉลิมฉลองครับในการพิธี มหามงคลแบบนี้ มงคลสมรสครั้งยิ่งใหญ่ อาจจะลื่นไปบ้างนะครับ เหลือต้องกราบขอบพระคุณครับมาร่วมกันกับงาน พญามังกรนั้นก็บอกว่าออกจากถ้ำมา เดินทางเข้ามานี้ก็ เป็นการอำนวยอวยชัย